สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะครับมาอัปเดต ถนน มิตรภาพเมืองบัวแคนดงครับ เมื่อก่อนนั้นขาดอยู่ตรง ถนนดิน คราวนี้ครับสะพานแรกเลยครับ เรียบร้อยครับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์ขนาดเล็กห้ามผ่าน
รถยังกับพาดบ่ได้พาดได้เช็คบิลว่าซั่น
โอ้ ขาดโดนหรอไปป๋า
ขาดมือว่านมือว่านนี่ล่ะว่านก่อนนี่
จุดนี้เมื่อวาน นี่ครับจุดนี้เมื่อวานครับ
แต่ว่าจุดพุ่นก็ขาดด้วยกันเด้
ข้างหน้านะขาดโดนแล้ว นี่จุดเมื่อวาน วันนี้ก็ สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ขาดเมื่อวานเลยขาดวันที่สิบห้าครับจุดนี้ โอ้โหคอสะพานครับไปเลยครับ เรียบร้อย ก็ยังถือว่าสดสดร้อนๆอยู่ นะครับ ถนนมิตรภาพเมืองบัวแคนดง ระหว่างบ้านเมืองบัวนะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะถ้ามาจากฝั่งนู้นนะครับ สะพานแรกเลย ส่วนถ้ามาจากฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งของ อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จุดนี้เป็นจุดที่สองที่ขาดนะครับซึ่งก็เป็นคอสะพานเป็นถนนลาดยาง แต่ว่าจุดแรกที่ขาดนับจากตรงนี้ไปประมาณ เกือบเกือบ หนึ่งกิโล นะครับ จุดที่เป็น ถนนลาดยางไม่บรรจบกันนะครับจุดนั้นนี่ขาดก่อน จุดนั้นนี่ขาดหลายวันแล้วครับ
อย่างได้บ่แม่นดอกมัน ของสะพานเองบ่เป็นหยัง ขาดแต่ข้อมัน
แต่ว่าจุดนี้ สดสดร้อนๆเลยครับ ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่สงสัยได้ ได้ช็อตเด็ด ถนนเส้นนี้จะเป็น ถนนที่ อ่าเป็นทางลัดนะครับ มาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จะไปอำเภอแคนดงไปอำเภอคูเมือง เมื่อก่อนนี้ต้องอ้อมไปที่อำเภอสตึกหรือว่าไปฝั่งของอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับถึงจะข้ามสะพานได้ แต่ว่า สี่ห้าปีมานี้ครับมีมีถนนเส้นนี้ มีสะพานข้ามแม่น้ำมูล ชื่อว่าสะพานมิตรภาพเมืองบัวแคนดงก็ สามารถที่จะ ไปแบบ สะดวกนะครับไปง่ายมาง่ายประหยัดเวลาลงเยอะ แต่ว่าตอนนี้ครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับก็คือคอสะพานเนี่ยไปหมดแล้ว ความยาวก็ประมาณห้าเมตรครับ กระแสน้ำไหลค่อนข้างแรง ไปนู่นก็บ้าน ดงทับจีนนะครับบ้านโคกเพชรนี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยบ้านโนนจานต่อไป บ้านเมืองบัวก็อยู่ใกล้ๆนะครับกิโลนึง กลับเข้าไปนี่กิโลนึง ส่วนแม่น้ำมูลฝั่งนี้ก็จะเป็น แม่น้ำมูลของฝั่งบ้าน บ้านอ้อตลิ่งชันประมาณนี้ครับ ถ้าไปตามสายแม่น้ำมูล ดูครับ หักลงไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นคานครับเป็นคานเป็นตอหม้ออยู่ตรงนี้แหละ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นตัวสะพาน ตัวสะพานจริงๆเนี่ยอยู่อยู่แค่นี้ครับอยู่แค่นี้ไปนี่ ส่วนจุดที่มันพังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่เรียบร้อยเลย สัญจรไม่ได้นะครับใครที่จะผ่านถนนเส้นนี้ก็คือ ถูกตัดขาดเรียบร้อยครับ กรมทางหลวงชนบทพศ สองห้าห้าเก้า ก็หกปีแล้วครับ มีรั้วมากั้นครับของอบต.เมืองบัว ตอนนี้ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ รถเล็กนะครับผ่านไม่ได้แม้แต่ แม้แต่คนก็ยังเดินผ่านไม่ได้เลย นี่ครับ แท่นปูนฝั่งนู้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นเหมือนกันเลยไอ้ที่มันหักลง เรียบร้อยครับ วันนี้ที่มาเนี่ยตั้งใจจะไปดูไอ้จุดที่เป็นถนนดินนะครับ แต่ว่า ไปไม่ถึงครับตรงนี้ขาดอีก ถือว่าเป็นการขาดเพิ่ม เป็นสองจุด นะครับระหว่าง ถนนมิตรภาพเมืองบัวแคนดง บ้านเมืองบัวตำบล เมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ไปที่ มันจะไปโผล่ที่บ้านโคกเก่าบ้านประอวดนาแซงครับ ของตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ถูกตัดขาดเรียบร้อยครับ โดนกระแสของ มวลน้ำจากแม่น้ำมูลนะครับเอาไปกินซะแล้วครับสะพาน คอสะพาน ปีนี้ น่าจะ หลายๆพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าฝนดีเหลือเกินปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ก็ขอให้วิกฤตนี้ครับผ่านพ้นไปโดยเร็ว แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่ประสบ ปัญหาน้ำท่วม อยู่ทุกๆพื้นที่นะครับขอให้น้ำลดโดยเร็วแล้วก็ ให้กำลังใจครับ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็ ซ่อมแซมถนนหนทาง ดูแล พี่น้องประชาชน ขอเป็นกำลังใจครับแล้วก็ขอชื่นชมด้วย วิกฤตนี้จะต้องผ่านไปโดยเร็วครับ สำหรับกับผมตี๋เล็กสายมันครับ ก็วันนี้รายงานความคืบหน้าล่าสุด นะครับ ถนนมิตรภาพเมืองบัวแคนดงไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ